เคฟเคฟเคฟ
เอา แล้วไม่บอก
เอาไอ้เหี้ยกบแล้วมึงพูดหาแม่มึงตอนหนึ่งวิสุดท้ายไอ้เด็กเหี้ย
กูกำลังดูชื่อเลย
แล้วไงแล้วมึงนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เหรอมึงนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมล่ะมึงเลยมึง
ไอ้
ใช่ใช่ใช่
เลยมึงเลยวิ่งออกมา
เหี้ยโทรศัพท์พ่อมึง
ใช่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 
ไม่ทันอ่ะ
แบนไอ้เหี้ยเป็นริวไอ้ควายเตะปากแม่ทีเลย
วายโง่
ก่อนรู้ว่าเราเตะออกมา
เฮ้ยมีคำขันมีคำขันนะตัวท้ายคำขัน
เอ้า
เอา
นะ
อะไร
นภัสกูจะเข้าห้องมึงหนึ่งสองสาม
เฮ้ย แฟด มีเขาวิ่งเข้าบางวิ่งเข้าบาง
ในบาร์ในบาร์อยู่ในบาร์
เออเอามันยิงไอ้เจมาโดนกูอะไรวะเนี่ยมันแตบ คม
แตบวัดแตบ
นภัสอะ
เฮ้ยโอ้โหไนตี้มาแล้วไอ้เหี้ยบันไดอ่ะ
สวยล้ม ปืน
อ้าว
หลังหมดเลยพีทหลังขวา
แม่ปลาไม่โดน
มีตัวมีตัวพีทมีสองตัว อุ้ยโลโลเป็นเข้ามาละ อยู่อยู่ห้องนี้หมดเลยห้องบีหมดเลยมันอยู่ห้องบีหมดเลยสองตัว คอม
เห็นน้องรู้เสร็จ
ตัวนึงไม่เห็น
โอ้ยคอม
เจ๊
I'm Diamond one
เฮ้ย ยิงหรอ ไม่ได้โดนได้ไงอ่ะ
ไอ้ไบร์ทมึงจำได้ยังอ่ะไอ้ตรงที่มึงโดนอิมแพกอ่ะ ระวังนะ จำได้ปะ
ตรงไหนวะ
ห้องยิมอ่ะห้องยิมอ่ะที่มันเล่นฝั่งห้องยิมอ่ะ เออมึงระวังตรงนั้นแหละ
จำเหี้ยอะไรไม่ได้เหรอเหี้ย
อยู่ข้างล่างไงตรงห้องบาเกย์ไอ้เหี้ย
เออ ใช่ใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละถ้ามันถ้าถ้ามันถ้ามันเป็น
จำเหี้ยอะไรที่ไหนจบตอนนึงมันก็ลืมแล้ว
ถ้ามันเล่นเป็นมันจะเป็นตรงนั้น
จำหีเมียมึงได้ว่าดำแค่ไหนไอ้เหี้ย
อืมอ่า
กูเปิดกระจกให้เต้หลบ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 
ติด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 หมดเลยติดหมดเลย
คอมกูดันกูดัน
ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่ติดเหรอ
ตายตายตายเขาตายเขาตายเขาตาย
เขตกับเต้มีเขตกับ
อ๋อ rafter อยู่ที่เดิม rafter อยู่ที่เดิม
เขตมันไม่ได้มามาข้างล่างไว้
เฮ้ยมาซ้ายมามาซ้ายขวามาซ้ายขวามาเลย
โอเคโอเคโอเค
rafter ขึ้นกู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 ดัน
สวย
rafter
แบงค์งั้นกูไปไปจ่อข้างหลังเอาไปหนึ่ง
ก่อน
ไปนภัสคอไว้หน่อยดิ
กู
ขอแล้วขอแล้ว
ไปพังเต้พังแล้ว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 
อ๋อพังเหรอ ไอ้เฮ้ยไปอยู่ไปไปอยู่น้อง
บายไปอีกหน้าต่างหนึ่งได้ปะหน้าต่างตรงข้ามอะไป ยิงทาบูเราได้ปะเออนั่นแหละหน้าต่างนั่นแหละ
ทำเราตาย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 ละ
สวยสวยมีพีทมี
มีจริงเฮีย
กูเข้าไปไม่ได้เราหนึ่ง
ผม
Shit, that man was crazy.
ตัวท้ายโนอินโฟ สามสิบวิ
เออมาแดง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 
โอเคโอเคโอเคสวยสวย
ผม
สวย
คอม
Shit, girl, that aim was crazy.
มันโดนกูสะบัดหัวไปน้อง
Boy. โอ้
บูมาเหรอเสียงอะเมื่อกี้
ท่อคนหนึ่งท่อเจ็บ ยิงตีนไปสองนัด
เฮ้ยลงมาแล้วไอ้เหี้ยเข้าไฟมาแล้วแอดเข้าไฟมาแล้วสะดุ้งเลยเหี้ยหน้าหีหายมาทางไหนวะ
บูมาบูมา เฮดโฮหนึ่งคนพิษเฮดโฮหนึ่งคน
เนี่ยเนี่ยเออคนนี้
เฮดโฮข้างหน้าเลย สวย
คอมพิษ คอมพิษ เฮ้ยพิษ หอม
ผมเลยพี่เราให้อ่ะไม่ครบ
สิบห้าสิบห้าตัวบ้าบ้าจัดบ้าจัดเฮียโคตรบ้า
ไอ้เหี้ย กูบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวกูเองไอ้เหี้ยมึงไว้ใจกูดิไม่ดีก็มึงเห็นไหมล่ะ
เออใต้ดินปะหรือว่าชั้นสอง
ใต้ดินก็แตกมึงไม่เห็นนะเมื่อกี้ไอ้เจ
หอม เฮ้ยโอ้โหทั้งข้างบนทั้งล่างเลยสัตว์กูเห็น โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยไปแล้วจู้เฮ้ยตบมา เอ้าสวย
กูยิงหัวเพื่อนไปหนึ่ง
เออ
เราแพ้แล้วว่าเฮ้ยเราแพ้อีกแล้ว
เอามารู้ป่ะเอามารู้
เอา
เอามาเล่นห้องนี้ป่ะ
เกมดู
เฮ้ยห้องที่ห้องที่โดดเข้าไปวางได้ปะเนี่ยห้องเนี้ย
เออห้องนี้โดดค่อยวางได้นะพีทเอาป่ะเอาป่ะ
แต่ว่ามันมันมีซี โฟ เดี๋ยวเจ้าเหรอ ต้องไปเคลียร์ข้างบนกับพีทอะเดี๋ยวกูเล่นแค่
มีตัวอะไรบ้างติโฟอ่ะ กลัวหญิง
Castle ได้
ไปต่อไป
มาแล้วกลัวหญิง
Castle
กลัวหญิงมาเต้กลัวหญิงมา
อ่า รอรอรอเคลียร์อะไรเสร็จแล้วค่อยเล่นค่อยค่อยโดดเข้าไป
มิล่าอยู่เอ้ยมิล่าพัง
ได้ไป
ใครใครใคร
ไปแล้วมิล่าพังแล้ว
Castle พี Castle Castle
ใครใคร เปิดใครใครเปิดประตูได้ปะใครเปิดประตูได้ปะ
เปิดประตูไหน
ไอพีทห้องนี้พังไอพีทไอเต้เต้ห้องนี้ห้องนี้ได้ไอเต้ห้องนี้ได้วางได้เต้
กูเปิด
เดี๋ยวกูแฟดให้
ฮะ
เต้วางได้เต้วางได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 ้
อ่าได้ได้ได้รอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เฮ้ยมันไปวางกันแล้วพีท ตรงนี้มีคนพีทชั้นหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
พีทเราต้องไปหาเพื่อนแล้ววะ
อ๋อกูตาย
วิจิวนี่วิจิวมาร์คสามวิจิวมาร์คสามวิจิวมาร์คสาม
ชิบหายแล้ว
มันกู้ว่าไม่รู้ว่าไม่ได้ยินเสียงเลยว่ามันยิงถัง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 
กู้อยู่ป่ะ ไม่ได้เสียงเลย
เออ
โอ้มาลาเนาไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย่
โอ้ยเอ้ยยัดแม
ไว้มาสั่งกูนะ <laughs> สั่งกูนะ
ไอ้เชี่ย กูน่าจะไม่ได้ตังนั้นว่ะไอ้สัสกูไอ้เหี้ยไปเชี่ย
อ้าวตอนแรกบอกจะเล่นอะไรตอนแรกตอนแรกบอกว่าอะไรอะตอนแรกบอกจะเล่นแผนวางเดี๋ยวนี้ก็คุยกันแล้วใช่ปะเต้
ไม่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 ตอนไม่ตอนแรกกูถามกูถามกูบอกว่าไปเคลียร์ข้างบนเปล่าแล้วแบบว่าตรงนี้วางได้นะกูเลยวิ่งไปเลย
ใช่ เออตอนแรกอะกูใช่ตอนแรกอะมึงพูดว่าจะพาไอ้พีทขึ้นไปเคลียร์ข้างบน เฮ้ยเฮ้ยเว้ย เว้ย
เฮ้ยแม่
เว้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี่กูเล่น
เฮ้ย hold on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  โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูอ่าน
hold on
เฮ้ยกูมีฮาคีสังเกตวะ
เอาเลนซ้ายให้ไปเลนขวาไป
ไม่พังไหวเหี้ย
เวลาโรเทต
เลี้ยงขวาแล้วเต้
เอากูดักขวาให้
เฮ้ยขวาออกขวาออกเต้ขวาออก
ขวาตายขวาตายขวาตาย
ขวาใต้ขวาใต้กูยิงกล้องกูดึงเข็มนะกูดึงเข็มนะ
สัก
เฮ้ย มาเด่นบันไดพิษบันได
เล่นมาเตอร์พิษ
แฮร์รี่พอตเตอร์ตัวหนึ่ง สวยไป
ตายตายล้มล้มล้ม
สองสองสอง
มีตัวมีตัวไป
โอ้ยโอ้ยตรงนี้มีตัวมีตัวมีตัวพิษ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ห้องเล็กตัวนึง
ขวาพิษขวาขวา
ห้องเล็กตาย
เมนเมนทางเมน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 มาได้เมนมาได้เมน
อืม
เออ
อืม
แล้วแม่งกดแรงอีกแล้วโอ้ย เฮียกูต้องมาอยู่คอปเปอร์ใช่ไหมมันถึงจะสาแก่ใจมึงอะไปใต้ดินเลยไปไปไปใต้ดินเลยไปใต้ดินเลยชั้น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 สองชั้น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 สอง
ไอ้พูดอย่างนั้นเต้
เอา
เอ้า
ชั้นสอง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 
เอาแล้วบอก
อ่
เฮ้ยมึงกวนตีนกู
ชั้นหนึ่ง
า
เอ้ยมึงกวนตีนกูไอ้เหี้ยเป็นแม
มึงพูดมึงพูดมึง่พูดใต้ดินเนี่ยแม่ไอ้เหี้ย
ไอ้มีมันโยนอะดูดิยี่มันโยนอะ
เตะปากแม่งเลยเหี้ยกวนตีนกูไม่ได้กะหรี่
ไม่หนึ่งไปหูฟังกูไม่ได้ยิน
เฮ้ยมา
แล้วมันวาง
สวยเต้
เฮ้ยโดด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 มาแล้วโดดมาแล้ว
เอ้ยซ้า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 ยหลัง หลัง หลังมือหลังมือตอนเนี้ยหลัง
สาย
ตอนเนี้ยซ้าย
สายเออในซ้ายนั่นแหละซ้ายนั่นแหละมันโดดมาแล้ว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 
โอ้
ลงมาแล้วลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
แปลกๆวะ ไอ้เหี้ยเสียงมันแปลกกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เย็ดแม่ กูฟังไอ้เหี้ย กูฟังแล้วโคตรน่าเกลียดกูฟังฟังกลับได้
drop รู้ drop จอดแล้วรู้ drop จอดแล้ว
จอดแล้วบอกแล้วมันจอดแล้ว
ดรอปเอใช่ปะ
เออ drop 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 ห้องห้องนั่นแหละ
เอ้า
เอา
ยิงได้ดีเลย
Bro what the
ไว้ไว้
ผมไม่ทันว่ะ
ไอ้ยิงกูทำเหี้ยอะไรวะ
เขา มันเกลียดเว้ยมันเกลียดที่นี่
มันจะเอ็ดตานี่ไงมันจะเอ็ดไงเนี่ยเดี๋ยวมันยิงให้ครบห้าคน โอ้โห
โอ้โหเป็นไรโอ้โห
โอ้ชิ โอ้ชิ
โอ้ สิบโฟสิบโฟสิบโฟ
ลาก่อนเจ ไปไปดิไปไปได้กับเจดิ
ไอ้เล่นกะหรี่อ่ะมึงปัญญาอ่อนนะเปล่าอ่ะ ถ้ากูเล่นแต่เป็นเฮียอะไรกันเอาไว้อ่ะ
โอ้ทีมไอ้เหี้ย
กูอยาก กูอยากเป็นพิต้าบ้างไม่ได้อ่ะยัดแม่โอ้ยน่าน่าเล่นกูแล้วอ่ะน่าจะเอาหวยควายมาดิพอมาเฮียเนี่ยไม่กล้ายัดแม่โคตรตุ๊ดเลยเฮีย
พี่กูทิ้งโดนมาหนึ่ง
อืม
โอ้โหลักกี้
ลักกี้ป่ะ
ดีแล้วก็ดีต่อก็ดีต่อ
โอ้ยมันจะมา
Coming for you
มันบอกมันมัน
มันจะยิงมึงแล้วไป
ไอ้ไว้
มันมันบอกมันจะมา coming for you แล้ว
เลเวลยี่สิบห้า
กูจะกลัวกลัวหรอวะยัดแม่ไอ้เฮียแม่งก็แค่หมาตัวนึงอะไรควายเลยไหนเฮีย
เอ อกูดูประตูให้กูดูประตูมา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 ร์คสองเลยมาร์คสองเลยอ่าไม่ใช่บิจิวไป ไม่ใช่บิจิวไม่ใช่บิจิว
เฮ้ยไม่ใช่วิเจอร์รอบนี้ไม่ใช่วิเจอร์รอบนี้ไม่ใช่แล้วนะออกข้างบนออกข้างบน
มันพีสองตัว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 มันอยู่สองตัวนะไป คมมีตัวมีตัวมีตัว เป็นปืนเฮ้ยสวย
วิไม่โดน
ไอ้ไบ
อุ้ยยัดแม่
เฮีย ไบเอ็มนานไปหน่อย คม
อุ้ยมันนอนอยู่ไอ้เฮียถึงว่ากล้องไม่เห็นไอ้สัตว์
คม คม
ห้องน้ำมีคน
โกโยโกโยสวย เนี่ยเล่นลิ้นไอ้สัตว์
เต้ห้องน้ำเต้ห้องน้ำ
อ่าเราเราเรา เฮ้ยที่โฟ มีอีกตัวพิษห้องน้ำข้างบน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 
โดนเพดานยิงไอ้สัตว์
ข้างบนข้างบนธรรมดาไป อ๋อไม่ใช่ไบด้วย
กูตายแล้วเพื่อนไบไม่ใช่ไบอยู่ในไซด์แล้วเนี่ยอยู่ในไซด์ในไซด์เอ้ยข้างบนข้างบนห้องนี้ห้องนี้
รับเสร็จแล้วแล้ว
mark หนึ่ง mark หนึ่ง
ไม่ใช่ไบใจะเย็น
mark หนึ่ง
เนี่ยมาล่อเลยไบเนี่ยปะ
ก็บอมมันอยู่ข้างล่างไหมหรอ
เฮ้ยโอ้โหกับการอยู่ข้างหน้าเลย
อุ้ยกูเห็นแล้วขับรถมันอยู่ข้างในซ้ายกูได้ยินเสียงตีนมันเว้ยเมื่อกี้
วันอินเสิร์ตอินเสิร์ต
ไม่ไม่กูมั่ว
เอา
ไอ้เจ้าพี่ต้มไอ้ยัดแม่
โอ้ย
โอ้
อุ้ย
อุ้
baby that's right
ย
โอ้ย
อยู่ตรงกล้องอ่ะ
หน้าโดนสองตัวเลยเฮ้ยตัวนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาหลังมาหลังมามามาหน้ามึงเลยหน้ามึงเลย
นี่นี่นี่ออกมาแล้วเจรอนหน้ามึงเลยหน้ามึงเลยเจ มีมีมีมิลาดอยู่หน้ามึงเลย เฮ้ยลงไปข้างล่าง
โอ้ยเฮียแต่ไม่ลงไม่ลง
เฮ้ยสมมติ เหี้ยกล้องไม่เห็น ผม
ไปตัดแอร์แจมช่วยชีวิต
ที่เหลือไม่เห็นละ
อ้าว
โอ้โหล่างมา
เฮียละ
เอาล่ะเฮีย
ไม่ทัน
ไม่ทันกูพลาดเลยถือว่าได้เล่นนาน
แอร์แจมช่วยชีวิต
ทำไมไม่ปามีช่วยเพื่อนวะ โอ้โหโอ้โห
ไม่มาไม่พ่อ
โอ้โห
ปาโดนแล้วก็ขับวิ่งเข้าไปแล้ว
ปิงปิงแดงมาดิปิงแดงมาดิ
เข้าห้องมาละห้องเล็กมาละ
ปิงแดงโอ้โห
โอ้โห
เออ
เจอกับพี่กล้วยไปดิเฮียนี่เล่นโดนเล่นลิ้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 น เฮ้ยมุมกล้องกูเต้ดูมุมกล้องกู
เออ โอ้ยโอ้ยโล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 ปล่อยมันเข้ามาได้นะภูมิเพื่อนแบบเห็นมันเลย
เฮ้ย เฮ้ยตัวเฮียอะไรมาไหนเนี่ย
โอ้โห โล่เหรอ
ใช่คือโลใช่คือโล
เฮ้ ย
มันเล่นไฟฟ้าไป
เฮ้ยมันเก่าวะมันเก่าวะ
ลองซีโฟ กูยิงให้กูกูเล็งให้กูเล็งให้
มามามา
ปาเลยไว้ เฮ้ยมันโดนไฟด้วย
กูทำเหี้ยอะไรวะไอเดดีเมอร์
หายไปสองเลยยัดแม่
ไอ้ควย ซีโฟก็มายิงเหี้ยยืนยืนบอก
เฮ้ยเต้เต้เต้เลย
โคตรโง่
เดี๋ยววะ ไปแล้วจู้
ไอรอนหนึ่ง
I have a plan.
โอ้ มุมนี้เห็นเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้โหสโคปมันก็สว่างมันก็นี่หว่า
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยวะไม่เห็นอะไรอ่ะ
เห็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ละ
พวกมันแฮกเว้ยไอ้เนี่ยพวกมันแฮกเว้ย
ไอ้เหี้ยแปลกๆละ เค ดี หนึ่งจุดห้านี่ไม่แปลกๆละ
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย
ใช่ปะมันหาคีบ้าไอ้เหี้ย
มันรู้ได้ไงวะ
กูอะ
เอ้ย โอ้โห
โอ้โห โดนฟังไอ้เหี้ยนี่บอกแบกกูอีกแกหาคีอีกแกเดี๋ยวดูนี่กูอยากรู้ ไม่ใช่ละอันนี้กูไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยหาคีสังเกต
อันนี้อันนี้ฮาคีละ
เดี๋ยวแม่งดันแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันเข้ามาแล้ว
ไม่ไหวเจาะแหดลงมาเต้ ตาย ไม่ตายไอ้เหี้ยขอโทษว่ะเต้
อะไรวะนะ
โลเอ็ดเอ็ดโลชั้นบนเอ็ดอยู่บันไดมาร์คสี่บันไดอีกฝั่งหนึ่งอะ นั่นแหละบันไดข้างหน้า มีเอ็ดอีกนะมีเอ็ดอีกนะ
ล้ม
ครึ่งหลอด สองนัดตาย อุ้ยสวยว่ะเอาวะ
อืมเอาดิเอาดิ
บอสไปดิเออ มันไปแล้ววะเต้ ไอ้ไอ้ตัวตัวที่ตายเป็นเอ็ดเต้ตัวท้ายไม่รู้โนอินโฟ ตัวท้ายไซเอพี่เต้ไซเอไซเอไซเอ
ข้างนอก เซโอเคเซ
ไม่ใช่บีนะไม่ใช่บีข้างหน้ามึง
โอ้โหเราชนะได้ว่ะ
เอ้าโดนโดน โห ขนาดเต้ขนาดสวยเต้
เฮ้ยเฮียก็ลูกจีมันยิงกูไอ้สัส เปิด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  กูรอเลยกูรอเลยปึ๊บ อุ้ย มันยิงจากข้างบนไอ้สัตว์รูนี้ไม่ work แล้ววะรูนี้ไม่ work วะ รูนี้
โอ้เต้เต้
เฮียมันยังมันยังอยู่มันยังอยู่
ไปฮิวไปฮิวเต้เต้ไปเดินไปหาหมอไปเดินแลกกันแลกกันไปไป
เชี่ยหมอไม่หิวให้กูไอ้สัตว์
ไปไปจะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหน้ามันเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ยเฮีย
หมออ่ะ
ไม่ใช่หมอ Castle Castle
อาโซ่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันคานอยู่พี่เจ
ใช่มัน หมอหมอหมอเล็งหมอเล็งอีกฝั่งหนึ่งอยู่
เจ
สวย
สวย
Castle อยู่ในในนี่แหละในฟีดนี่แหละขวาเนี่ยห้องเล็กเนี่ย
ต่อ
อยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่ปิงแดงมาสามมาสามมาสามไม่ใช่มาสามมาสามเลยเจเดี๋ยวเข้าไปเจอเลย
มันนอนอยู่ เออเนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยมันอยู่เนี่ยแหละ
โอ้โทษไป
โอ้ติด
กูพลาดกูพลาดเออมันติดด้วยพี่
ไอเจวิ่งติด
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยมัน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 เราอยู่ขวาสุดแล้วมึงยิงเหี้ยอะไรมึงยิงตีมันสะกิดมันแตะแตะทำเหี้ยอะไรวะกู
แล้วมึง กูไม่กูนึกว่ามันล้มกูกูนึกว่ามันล้มกู
งงว่ะเหี้ย
ไอ้เราไอ้เหี้ยพีมันตะโกนอยู่ว่ามันเหี้ยพีมันบอกอยู่ว่ามันนอน
ก็เลยยิงให้มันตาย
ไอ้เหี้ยถ้ามันล้มมันก็ต้องตายเลยนะดิมึงยิงมันทีเดียวอ่ะโอ้
กูขอโทษกูขอโทษ
อยู่ใน site B ใช่ site B คนหนึ่งเป็นหมอเป็นหมออยู่ตรง bomb เลยตรง
เฮ้ย
mark แดงเลย โดนแฟดพี่โดนแฟดมันโดนแฟดมันโดนแฟดอยู่หลังหลังนั่นแหละหลังนั่นแหละหลังนั่นพี่พี่เลย ไอ้ยี่พีน่าจะยิงไว้ก่อนวะเฮ้ยยิงอย่างนี้
ยิงไปพ่อ ตัวสามอยู่นะมาสามเนี่ย
อ่าเห็นละ
ตัวสามเป็นสลิงเล่นนะระวังนะเต้มันลงมาแล้วเฮ้ย
มาได้ข่าวมา
วันแตบ
ผมยันแม่มันแทบ
เฮ้ยมันปรับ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 
มันไม่ปาแฟดนะอืมเรียบร้อย
เฮ้ย
ไว้
อยู่กับพีทอยู่กับอาร์ตอยู่กับอาร์ตอยู่กับ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะอ่ะ ไอ้ยามึงยิง
ฝั่งฝั่งพวกกูสี่คนเลย เข้าเอได้เลยมั้ย
โอเคโอเค งั้นกูช่วยพีท
เข้าเอได้เลย
พีทกูไปช่วยมึงอยู่ ทันปะ
เจอกูไปแล้วนะเจอกัน
สวยพีท
เออไปเลยไปเลยไปเลย
เต้ขอบูทหน่อยเต้ขอบูทหน่อย
อ่าเป็นพีทคูดาวอยู่คูดาวอยู่รอไปเลย ตายพี่ตายตายตาย
อ้าวไอเจน่ามึงเหรอ
พี่มาบูทให้เฮ้ยหลังพี่หลัง
ล้างกันหลังอืม
ล้ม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 มึงยิงล้มมึงยิงล้มมึงยิงล้ม
เอ้าไอที่อยู่หลังอยู่หลัง site อยู่หลัง site เจ
ฮะ
สุดท้ายหลัง
ตรงไหนฮะ
site เอ้ยหลังหลัง
แล้วเดี๋ยว
หลังซ้ายคือตรงไหนวะ
ข้างหน้ามึงเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเต้เกือบแตก
เออ
เฮ้ยเหี้ย
ไอเต้มึง เดินเข้ามาหน่อยได้ปะ
ไม่อาร์ต กูลงไปกูลงไปเราไม่ต้องเราไม่ต้องเดี๋ยวเคลียร์ให้เร็ว อ่ะเออกูยังไม่ได้ทำเลย
เอ้า
กูมีนี่
เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้วนี่คำสั่งนี่คำสั่ง
สมมติเดี๋ยวสมมติพี่หมดนะลอง เดี๋ยวสมมติพี่จะหมดแล้ว โอ้ยมันยิงทะลุมาโดยพีท
<laughs> มีสโมก
เฮ้ยหลังหลังเจ๊หลัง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 
พี่พีทพี่พีท
โอ้ชิ
เมื่อกี้เขาสิงร่างกูวะ
กดลงมา
นี่
ไม่รู้พีท
ไอ้ควายเคกูถามจริง
เกี่ยวอะไรกูวะ
ไม่บอกว่ามันเร็วกว่านี้มึงเล่นโดนอยู่อ่ะ
กูเพิ่งกูเพิ่งสาโดนเมื่อกี้
โอ้น่าเกลียดอ่ะไอ้ที่แม่งเล่นโดนอยู่แต่ไหม
มึงเปล่ามึง มึงไม่ได้เล่นอามูดเหรอ
เฮ้ยมันอยู่ขวามือมันอยู่ขวามือมันอยู่ขวามือโง่
เฮ้ยกองไข่มันไอ้เหี้ย
เว้ยไม่สวิงเหี้ยเล่น
มันอยู่ใน site หมดเลย ไอ้สองคนอยู่ใน site ผิงไฟผิงไฟ
อ่ะหลังเข้าอ่ะหลังเข้าอ่ะหลังหลังหลังเข้าอ่ะหลังเข้ามาได้
คอม
โอ้ยกูเริ่มเข้ามาดูอีกไฟนี้อีกไฟนี้อีกไฟนี้ยังอยู่อยู่ข้างๆกล้องไอ้อาร์ตเลยอยู่
ผิง อยู่ข้างกล้องไอ้อาร์ตเนี่ยตรง mark หนึ่งแล้วตรงข้างกล้องมึงเลย ไอ้อาร์ตอาร์ต
อ่าฟิ
โอ้ย
อาร์ตอาร์ตเอาโดนไปยิง Warden ได้นะ Warden มันเจ็บอยู่ Warden อยู่ข้างๆเลย
อย่าอย่ามาให้มันออกไปแล้วเจเจเจโอ้โหเข้าเลยเข้าเลยใส่เลยใส่เลย
เนี่ยวันนี้เนี่ยวันนี้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออโดนยิงมาได้โดนยิงมา
ใส่เลยใส่เลยตุ๊ดเจใส่เลย
เออเออ อยู่นี่อยู่นี่เหลี่ยมนี้หนักมากหนึ่งสวยสแนปพีค
ไม่เลยไอ้เหี้ยเล่นไอ้เหี้ยเสี่ยวอะไรแม่ปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะ
เบ็ดยับอะเบ็ดยับอะ
เอ้ยเหี้ยไม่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 สวิงเหี้ยอะไรแม่รอ
เบ็ดยับอะ เบ็ดยับอะ
บางที
กูแตก
เบ็ดยับอะ
มาถึงมึงรัดเข้าไปกูได้กูนึกว่าเล่นอามารู้เลยสัส
ว่าน่าเกลียดเลยเหี้ยแม่งโคตรน่า
เบ็ดยับใช่ไหมเบ็ดยับอะ
กูแพน
เกลียดอะกูพูดตรง
กูแพนกล้องแล้วเพิ่งปาโดนแล้วมันมาพอดีมันเกี่ยวอะไรกับกูวะ
จริงจริงเบ็ดยับอะ
กูตายทั้งเป็นแล้วอะ
รอเลยอัดมันไม่รู้เว้ยยิงไว้ยิงไว้
เฮ้ยเสียงตอบอัพ
มันเห็นวะมันเห็นอัด
มันน่าจะอยู่หน้าห้องอ่ะ
มันอยู่ตัวอัดยิงตัว
They're all inside, brother. Get your ass here.
โอ้
Oh shit.
Oh shit, look at that aim. He's here, he's here, careful.
ห้องนี้แหละห้องขวามึงอะ
On your right, soldier. Soldier. Soldier, on your right. On your right, soldier. Trust me. Trust me, soldier. Soldier, on your right. He's in bedroom, he's in bedroom.
โอ้โอ้ชิ
Oh shit! เจเจดันไป เจดันไป เจดันไป เจดันไปคำสั่ง
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ หน้าห้องน้ำ
Oh, OK。我去一个没有大金额哪一个？
เฮ้ย
มันมันมันอยู่บนหัวอยู่พี่มันวิ่งวิ่งอยู่เฮ้ยลงมาละ
ไม่ได้ยินเสียง มีใครดูเราป่ะเอ้ยเต้เต้เต้โลโลเข้าโลเข้าโลเข้าสองตัวเลย
สองโลสองโล ฮ่าฮ่า อู้
อุ้ย
โอ้โอ้
อู้ พิษมาละ
รอแฟดพีเข้าซ้ายมาแล้ว
อยู่กูพิษ ว้ากูจะต่อยมันไอสัตว์ โอ้โห ไอพีชยังไม่จ่อ
เดี๋ยวเต้เล่นแคปิตอลแคปิตอลเล่นแคปิตอล เอ้ยเล่นเล่นเล่นแคปิตอลแล้วก็ไปดันแล้วไปดันไฟกับไอเจ
ตรงไหนอะ
ก็ตรงกระดาษไหน
Don't push, don't push. Wait, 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 wait. Uh, he's he's gonna find, okay? He's gonna find the the rafter and you're gonna push. ไฟสองอันเลยนะ ไฟ rafter สองอันเลยฝั่งขวาขวาสุดอะ
โอเคไปแล้วนึง ได้ป่ะโดนป่ะ โดนโดนโดนได้ได้ได้
สวยสวยสวย กูขึ้น rafter ไปอยู่
เจกูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้เจ
โล
มาขึ้น rafter ไอพีทมาขึ้น rafter กู มาขึ้น rafter กู
ตาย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 แล้วตายตายแล้ว อ๋อบันไดแดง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 
Two of them, two of them. Plant, plant, plant. เต้ระวังเต้ระวังแฟดเต้ระวังแฟด
โอเคโอเค
I'm gonna flash, I'm gonna flash.
ขึ้นบันได แดงขึ้นขึ้นบันไดแดงขึ้นบันไดแดงแล้วขึ้นบันไดแดงแล้ว
ตาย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 
ตายตายตาย
Nice one. ไอเต้ไฟโคตรสวย
ก็จอ
ไอ้เหี้ยเต้ไฟโคตรสวย
กูบอกแล้วก็กูเป็น in game real life ไอ้เหี้ย
เต้อยากยิงได้เลย ถ้าอยากยิงแต่ว่าระวังนะ ระวังนะ
เมื่อยิงไม่โดนเหรอเอ้ามันลงมาข้างล่างวะ
ไหน Can you ping him, bro? Can you ping him?
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาใน
Where is he?
site แล้วเจเข้ามาใน site ละ site B site B อี
Say?
site B site B เพื่อนวางอยู่เจเพื่อนวางอยู่ เพื่อนไม่วางแล้วเพื่อน cancel สวยสวยสวย อ่าอยู่อยู่กับเพื่อนเลย
เฮ้ย
bomb bomb B อยู่ด้านซ้ายเจด้าน ซ้าย
Wait, wait, wait. เออ
โอ้ยโดนไอ้เฮียไม่โผล่พอดีสวย เออ
โอ้โหนี่มันทีเราเล่นดีจังวะ แล้วมันโดนกู นะ
Well play team I love you I love you
เขาบอกแผ่นนี้แคทแคทโกง
ทำไมถึงโกงอ่ะทำไมทำไมถึงโกงอ่ะ
ใครบอกเขาอะเขาก็ใครอะ
ทำไม
เขาก็ใคร
ไอ้บ้าไงบ้า
แล้วสรุปมันเก่งไงนะ
เสียงที่มันมีสายฟ้าช็อตไง
ใครวางกับดักตัวนี้มันยาวอ่อนปะ
มาแรงมา
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยแล้วยิงไม่โดนไอ้เหี้ยโคตรจังไรเลยเจ๊ไอ้เหี้ย
อะไรบ้างเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยโหยิงไปแล้วไม่ใช่เหรอยี่เสียงออกไปแล้วไม่ได้ยินเสียงอะอะไรวะนะ
อ๋อแบบอะไร
โยนเหลือเกินโอ้โหเจ็ดแม่เต็มไปหมดเลย
เอ
เนี่ย
เหี้ย
อ
มึงดูใครใครใครวางบัฟไว้ตรงนั้นอ่ะมันช่วยอะไรได้ดูดิ
โอ้โห
เจระเกชอน
อืมโซเฟียอาจจะมาจะจะมาบันไดเขียว
รถไฟมารถไฟมาสะพาน
ดูสะพานให้
บันไดเขียวมีบันไดเขียวมีบันไดเขียวมี
อ่าเรียบร้อย
เอาผิด
ไอ้ใครวะวายตรงนั้นวะไอ้สัส
มันยังไม่เข้านะ คมคมคม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมัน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 เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ว่ารอบหน้ากูตีทิ้ง
สวย อ่ะมาห้าเลยมาห้าเลยโซเฟียโซเฟียรอรอมันมันอยู่ข้างนอก
โซเฟียโซเฟีย
ตัวมาละ
มาละสวย
โอ้ยมันเข้าฝั่งที่กูมาช้าไปแค่ตาแรกช้าแค่นิดเดียวอ่ะมันเข้ามาเลยเว้ยทีนี้กูเลยแก้มันนะแล้วแล้วมันก็แพ้ไงแต่
อ่า จริง
easy
ใช่ใช่กูเห็นด้วยเลย
เนี่ยแบบมัน simple อ่ะไอ้มันง่ายๆแต่ว่ามึงโง่ไอ้เจ
ใช่ใช่กูเห็นอ๋ออะไรวะนะ
อ่ะ
อ่ะ
อะไรวะนะ งั้นกูไปช่วยดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้เจาะ
ไม่มึง
มันถ่ายมันถ่ายมันถ่าย
มาเลี้ยวมาเลี้ยวข้างบนมาเลี้ยวข้างบนมาเลี้ยวข้างบน
กับดัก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 กูโดนกับดักกู
ตาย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 ไอ้เหี้ยแรมตายละ
ดูไว้ดูไว้หมด
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
คอมไบคอม
มาดันเข้าไปสู่ละอยู่มาห้ามันเห็นโดนละไอ้มันเห็นกล้องละ
อย่าพีค
เฮ้ยโหไม่โดนไม่เป็นไรถือว่ายื้อไป
มาตรงบันไดไบมาตรงบันไดไบมาแล้ว
มามาแล้วไว้เล็งเลย คม โดนอะไรวะเมื่อกี้โดรนเหรอ
ถอยแล้วถอยแล้วอุ้ยโอ้โห
โอ้โห
timing ไอ้เหี้ยไอ้พิษ
อ่าบันไดเขียววิจิวพิษ
สะพานเป็นคนหนึ่งพิษ
สะพานสะพานสะพานแคสเซิลสะพานแคสเซิล
บันไดเขียวคนหนึ่งบันไดเขียวตัวท้ายบันไดเขียวตัวท้าย
สวย
เก็บเกมระเบิดได้พีทถ้าไม่ทันวิ่งกลับไปเก็บระเบิดตรงสะพานได้
ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทัน
ไม่เป็น
ไม่มันไกลเกินไปที่จะวิ่งกลับมาไอ้เหี้ยแบดคอยเหี้ยแบดแบดคอสัตว์แบดคอยเหี้ย
เพื่อนเราก็อยู่บันไดเขียวนะเว้ย
เพื่อใช่มึงต้องมึงต้องด่าเพื่อนในพีทเพื่อเราอยู่บันไดเขียวเพื่อเรายิงไม่โดนโดนห้องน้ำไปหน่อย
ยี่ แค่แค่ฟูเบดรูมแค่
หมายถึงว่าโดนโดนระเบิดโดนระเบิดห้องน้ำไปหน่อย
แค่ฟูเบดรูมแค่ฟูเบดรูม on your right on on your right Ash
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โดนระเบิดห้องน้ำไปหน่อย
ถืออยู่
เต้รอห้องน้ำให้ให้เจให้เจหน่อย
อ่ะมาหนึ่งมาหนึ่งไปไปอยู่ไปอยู่
บันไดเหลืองมีคน
เจมาเจมาแล้วกูเล่นกล้องอยู่
เฮ้ยห้องน้ำพี่
โคตรเหี้ยเลย
โอ
กดผิดกดผิดไอ้เหี้ยขอโทษว่ะ
้ ชี
กดคลิกขวาโทษโทษ
พี่เจมาศูนย์กูบอกเลยพี่เจมาศูนย์
เอาไปสู่ไอ้ไม้เคดีกูติดลบ ไม้เคดีกูติดลบแล้วอ่ะ
ไอ้พี่เจมาศูนย์ไอ้พี่ดูดิ
มีวิจิอีกตัว
โหเอ็ดแม่ตรงบันไดแดงเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ช่วยกูหน่อย
อยู่ไหนอะ
ในห้องในห้อง
ไอ้เชี่ยกูก็หันไปตรงบันไดแดงไอ้เหี้ย เอ้ยใส่ใส่ใส่อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
คอม
เต้กูว่ากูต้องจบสกอร์ด้วยสกอร์ศูนย์แปดแล้ววะ
เอาละ
ไอพี่เจแบกเบอร์เลยนะศูนย์หกสองนะตอนนี้ว่าศูนย์หกสองนะ
ไอ้เย้ยไอ้เย้ยกูจะแจกเบอร์แล้ววะ
บันไดเขียวมาเอาไปตาย
ผม
โอ้ยโหไอ้เฮ้ยเอ้ยหน้าต่างไอ้สัตว์หน้าต่าง
ตรงไหน
โลแฟดอะไรนะโลแฟด
หน้าต่างหน้าต่างสะพานสะพาน
ไม่ยิงไม่ชนะสักตัวเกมนี้
แล้วใช้อีแพ็กหมด
โอ้โหเพื่อนโดนสวน
สะพานมา
สะพานสะพานสะพานมา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหวเต้สะพานสะพานพีชสะพานมาตัวหนึ่ง ผมพีช
ขาวิ่ง เฮ้ยเข้าแล้ว
เฮ้ยมันจะเข้าสะพาน
ตาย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 
สะพานสะพานตัวท้ายสะพานตัวท้าย
สะพานสะพานพีชสะพานสะพานตัวท้ายพีชสะพานสะพานสะพาน เข้ามาแล้ว
เต้เข้า
สวย
เต้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มาแล้วเต้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์โอ้เหลือหนึ่งพิษเหลือหนึ่ง
ไม่ทันไม่ทันปะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแอบเลย
สวย ศูนย์ศูนย์เก้าสี่แน่นอนกูดอกของละเกมนี้
ไว้
ศูนย์เก้าสามนะพีชศูนย์เก้าสามนะ
ไหวว่ะ
คนเราก็ต้องมีวันแย่ๆป่ะวะไอ้เหี้ย
เว้
กูแบกไม่ไหวเลยนะเว้ยเจ
ยไม่เฮีย ไม่เจมันผิวมันผิวมันผิว
สวย มีมีพี่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
อ่า
สวยไปมันมีฟิก้ามีฟิก้าสวยไปเล่นดิ
สวย โนแมนยังอยู่ชั้นสองอยู่
เดี๋ยวกูดูเมนให้ไปเดี๋ยวกูดูเมนให้
ดูมันได้เหลืองให้ดูมันได้เหลืองให้หน่อยนะดูมันได้เหลืองให้หน่อยเฮ้ยมันได้เหลืองกล้องพังแล้ว
คอมบนไซด์เอไซบีอะ
อย่างน้อยกูก็ไม่ได้ศูนย์วะ
ไปมันเล่นโดนมาข้างหลังมึงวะมันบันไดกลางไปแล้วมันบันไดกลาง
รายการมา คม
ไปบันไดกลางกูคิดกูคิดว่าตัวท้ายบันไดกลางไปไปเหลืองมาไปไปเหลืองมาไปเข้าซ้ายไปแล้วไปเข้าซ้ายไปแล้ว
ตัวท้ายบันไดกลางตัวท้ายบันไดกลาง โอเคไว้บันไดกลาง ซ้ายละ ซ้ายเอซ้ายเอไว้ซ้ายเอซ้ายเอนั่นแหละ
อุ้ย
อุ้ยไปขาด
เฮียไปเห็นหัวนะ
เฮียเหมือนหัวพิ้วๆไง
ไอ้ไปหัวดูดิ
เหมือนหัวพิ้วๆไง
อุ้ย
อืม
ไอ้เจ๊
เสียวเลยไหม
ที่หนึ่งเก้าไม่เกิดแจกเบอร์แล้ว
อย่างน้อย เกือบแล้วกูเกือบแล้วไอ้เหี้ย
นี่ล่ะ
อ่าเทคแก็บฆ่ามัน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 เออ
ว่าได้มานี่กัน เฮ้ย
เซิร์ฟแหลกอะแตก ไปนู่นแล้วไปนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เต้เจอ